สวัสดีจ้า ช่องยายซิมปากแดงเจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อจ้า มื้อนี้สิพาไปแซะหน่อไม้ มาหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่เห็ดปวก เมนูหมกหน่อไม้ใส่หัวปวก หมกหน่อไม้ใส่เห็ดปวก สูตรลาวๆ จ้ะ สูตรอีสานจ้า หมกหน่อไม้ หมกเทื่อหนึ่งหมกหลายๆ ไว้กินหลายๆ มื้อจ้ะ สามมื้อจ้ะ หมกหน่อไม้ ถ่ายทำหมกหน่อไม้เจ้าของเองเนี่ยละจ้า เพราะว่ามีป่าไผ่จ้ะ จ้า จ้า ตามมาจ้า เดี๋ยวสิพาไปสับหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ ไปเอากระตาก่อน ไปเสียม ขอพักก่อนเด้อจ้า ไปถึงป่าสับหน่อไม้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า ตามมา ตามมา มาสับหน่อไม้จ้า มาเบิ่งจ้า เห็นบ่จ้า หน่อไม้จ้า ฝนอยากที่แล้งแน่ หน่อไม้กะสีห่างๆ เนี่ยค่ะ จ้า หน่อไม้จ้า ใส่กระตาละจ้า ขั้นตอนต่อไปกะ อันนี้ปอกเสร็จแล้วเด้อจ้า อันนี้ปอกเสร็จแล้วจ้า อันนี้เผา การเผาแล้วก็ปอกเสร็จแล้วก็สิมาล้างทำความสะอาดจ้า แล้วก็สิเคี่ยนจ้า ให้เฒ่าตาเคี่ยนมื้อนี้อยู่ครบทุกคนจ้า ตาอยู่บ้านจ้า ความสะอาดจ้า ทำความสะอาดจ้า ปอกออก เอา อันนี้หนามบักกูดจ้ะ นี่หนามบักกูดจ้ะ เคี่ยนจ้ะ
หนามบักกรูด หนามบักกรูด เสร็จแล้วก็สวยงาม สวยงาม สวยงาม
เสร็จแล้วก็ต้มใส่ยานาง
ต้มใส่ยานาง วางไว้นี้
ต้มใส่ยานาง แล้วก็มาอุอุ ใส่ชูรส ใส่รสดี ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือ ยองยานาง ป่นใส่เครื่องแกง เดี๋ยวต้องตามไปดูวิธี ต้อง เดี๋ยวสิพาไปเก็บยานางอีก ให้ตาตาเคี่ยนหน่อไม้อยู่นี่ พาลูกสาวไปเก็บยานางในป่า ยานางบ่อึดจ้ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่หัวไฮ่ปลายนา หมกหน่อไม้ใส่เห็ดปวกมื้อนี้ เห็ดปวกเก็บตั้งแต่อยู่หัวนาไปเลี้ยงงัวมื้อนั้น บ่ได้มาถ่ายทำคลิป ป่นปลาแข้งใส่เห็ดปวก หมกหน่อไม้ใส่เห็ดปวก เห็ดปวกปีหนึ่งที่ได้กินเทื่อหนึ่ง ยายไปเก็บมาเป็นกะต่าจังซี่ เต็มกะต่า ได้มาประมาณ 6 กิโล นึ่งใส่ตู้เย็นช่องฟรีซ อยากกินก็เอามาละลายน้ำ แล้วก็ยายนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ นึ่งให้สุกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซ สิกินก็มานึ่งใหม่อีก แล้วก็ประกอบอาหารใหม่จ้ะ เอาไว้กินด้นได้จ้ะ ยุคนี้เก็บถนอมอาหารได้กินด้น วิธีถนอมอาหารจ้ะ จ้า มาตัดยานางเด้อจ้า ตัดยานางให้หมกหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้เลาะฮั้วจ้ะ ยานางจ้ะ นี่ก็พอละจ้า นี่ได้ยานางส่ำนี้ก็พอละจ้า หมกหน่อไม้จ้า สวัสดีจ้า ช่องยายสิมปากแดง เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อจ้า มื้อนี้มีเมนูห่อหมกหน่อไม้ใส่เห็ดปวกจ้า อาหารมื้อแลงค่ะ อาหารกินมื้อแลง อาหารยามแลงจ้า วัตถุดิบก็มี นี่พริกแกง เครื่องแกงจ้า เห็นบ่ ตะไคร้ พริกขี้หนูสด หอมแดง กระเทียมจ้า ส่วนก็มีกระชายนำจ้า กระชายขาว แต่ต้มใส่กับหน่อไม้ละจ้า อันนี้คือหน่อไม้จ้า นี่จ้า วัตถุดิบหลัก หมกหน่อไม้จ้า หน่อไม้จ้า นี่หน่อไม้จ้า นี่คือเห็ดปวกจ้า เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกจ้า นี่เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกจ้า เห็ดปวก เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกเก็บปลายนาจ้า เห็ดปวก เห็ดปวกไปเลี้ยงงัวเก็บจ้า นี่เห็ดปวกจ้า อันนี้ข้าวเบือจ้า ข้าวเบือจ้า อันนี้น้ำยานางจ้า น้ำยานางจ้า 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 นี่ใบแมงลัก อีตู่ เอิ้นอีตู่ลาวจ้า ใบแมงลักจ้า จ้า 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 ว่าสิตำพริกแกง ตำพริกแกงให้น้องแตงโมมาตำข้าวเบือ เอาเท้าเทหน่อไม้ใส่นี่จ้ะใส่หม้อยานางจ้ะ แตงโมมาพี่ แตงโมมาตำข้าวเบื่อไอ้บักพริกก็ได้จ้ะขั้นแรกเอาบักพริกแกงลงก่อนเด้อจ้า พริกแกงจ้าตำสากใหญ่ๆ พริกแกงใส่เกลือจ้านี่เกลือจ้า จ้าตำใส่เกลือ เกลือกับตะไคร้กับบักพริกตำใส่กันจ้า อิหยังไตหู ส่วนยายปากแดงที่ตำข้าวเบื่อจ้ะนี่ข้าวเบื่อจ้ะนี่น้ำทิมก่อน ข้าวเบื่อจ้ะ แหลกย่างแหลกละแหลกย่าง นับไปถึง50นี่จ้าใส่พริกแกงละจ้านี่น้ำยานางจ้าเขียวๆนี่จ้า พริกแกงตำเสร็จแล้วจ้า ใส่รสดีจ้า เครื่องกระซ้อนจ้าผงนัวจ้าผงนัวเครื่องกระซ้อนจ้า นี่จ้า โอ้อยู่รถมาเลยตัวนี้ ใช้เป็นน้ำปลาร้า ตรงนั้นละเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าด้วยจ้าน้ำปลาร้าจ้าหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้ขาดปลาร้าบ่ได้จ้า
ครับ
ให้แตงโมตำแตงโมมานั่งตำแทนเพาะเร็ว เพาะที่ได้ตัดใหม่เข็มกัด
บ่ได้ตัดดอกเสียบดึงหักดึงหักเลย
โอ้เสียงหักเลย นั่งลง
ตำขึ้น
นั่งคัตมาธิเหรอลูก เอาเขาเป็นคนๆคอยที่ไปสุมไผ่ คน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 แล้วก็หอมหอมหอม
คนคนหอมหอมดีหอมหอมให้มัน คนให้มันทั่ว
คนคนแล้วก็บอกหน้าตาเป็นจังซี่นี่ นี่หน้าตาเป็นจังซี่จ้า
เขาก็สอนเด้
หน้าตาจังซี่จ้า
นี่ตอนนี้เลย
จ้า
ไม่เกี่ยวออก
นี่ทำใส่ข้าวเบื่อด้วยจ้า
ตำยังสีแม่นี่นี่ นี่มันก็จะขีดขีดขึ้นมา
โอ้หมดมีอีกหมดมีอีก
นี่จะไปตำทุกทุกแหลกหมด
ตักเอาตักใส่เลยเสร็จแล้ว
แล้วไปได้ผอม
อ่ะถือ พอแล้ว
สากมาพี่ เก็บใบนั่นเลยเพราะ ยกซึ่งมานั่งอยู่บนเดิมๆมาเด้อ เอาใบอันนั้นมาให้พ่อ
เก็บใส่ถ้วย
อันนี้นะ
โอเค ว่างอยู่ที่แล้วนี่
เด็ดใบเออเด็ดใบมังลักลูก
โอ้หอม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 
ยกหมกขึ้น
หอมหอม
ใส่ดังดมเมื่อหอม
โอ้หอมหอม
หอม มือนี้ทำ YouTube หนึ่งหน่อไม้ฝนตก
ตก
ฝนห้ำ จ้าแตกตื่นกันด้วย ตำวงดนตรีตีกันโหลด จ้าห่อหมกก็เสร็จแล้วจ้านี่หน้าตาจ้านี่ห่อหมกจ้าหมกหน่อไม้ใส่เห็ดปวกจ้าเห็ดปวกจ้า จ้านี่หน้าตาจ้า นี่จ้า แล้วก็นี่หน้าตาแกะออกมาและจ้านี่จ้า เห็ดปวกจ้านี่เด้เห็ดปวกจ้าเห็ดปวกจ้าเห็ดปวกจ้าหน่อไม้จ้าพริกโดดจ้า ใบบักกูดจ้าใบย่อจ้าเขียวๆใบย่อจ้า จ้า นี่ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวลูกสาวนึ่งจ้า น้องแตงโมจ้า มาเด้อจ้า พี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า ขอโต้ก่อนจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังให้ใจปากแดงเลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า